อ่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยววันนี้เราพาไป เดี๋ยวพาไปขายรถครับ ขายรถดำกัน รถดำในทีมงานเรานะ ลูกค้ามาดูครับ เดี๋ยวไปดูไปดูกันว่าจะจบหรือเปล่า ไปดูกันว่าจะจบหรือเปล่า ลูกค้ามาดูตัวครับ เดี๋ยวพาไปดู ไปลุ้นด้วยกันครับว่ารถคันไหน รถในทีมงานเรานะ เอามาดูสองคันครับวันนี้ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปดู
เลย
ลูกค้ามารอแล้วครับ ตรงไหมเนี่ยตั้งกล้องให้หน่อย กล้องตรงไหม
ตรงแล้ว ตรงแล้ว
ป่ะ ลูกค้ารอแล้วครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าคันไหน จะได้ตัวกันหรือเปล่าวันนี้ ใจหายนะครับ รถในทีมงาน
อืมขาย รถมันเยอะ
แต่ทุกวันนี้รถเยอะครับ ขายก็เยอะ
แม่เจ้าของเขาขายนะรถเยอะ รถเขาเยอะเขามีหลายคัน
แต่ อย่างว่าครับมีมีอยู่ หลายคันแล้วก็ทำธุรกิจหลายอย่าง
เราจะไปไหน
แล้วปีนี้รถไม่ค่อยได้วิ่งครับ งานทุกวันนี้ไม่ได้ราคานะ ดีกว่านอนทุนครับ เอาทุนไปหมุนดีกว่า แต่นึกใจหาย เคยได้ถ่ายคลิปอยู่ ทุกปีก็ <coughs> แต่ดูก่อนไม่รู้ว่า จะจบกันหรือเปล่า จบกันได้หรือเปล่า ลูกค้ามารอแล้ว โอ้ดูนักเรียนเข้าค่ายลูก มารถทหารไปเช้าเนี่ยมารถคาโก้ไปเช้า
เข้าทุกปีตรงนี้ โรงเรียนวนเวียนไปมาหลายโรงเรียนอยู่ หนู หนูยังไม่ได้นอนตอนเที่ยงเลยนะ มาเช็ดขี้มูกก่อน
ทีมงานอื่นเป็นยังไงบ้างเนาะครับ พากันได้ทำงานลุยงานกันเป็นยังไงบ้าง นี่ก็มีงานนะ มีงานอยู่ แต่ว่าเขาทำธุรกิจหลายอย่าง ไม่รู้ว่า จะจบกันยังไงได้กันหรือเปล่าไปดูนะ ไหนรออยู่สี่แยก เฮ้ย
รออยู่ตรงร้านกาแฟนั่นนะนั่นน่ะรถแก
เด็กน้อย เออรถ รถไหนรถไอ้
น่าจะคันนั้นแหละ
ดากอนหรือเปล่า
อืม
ดัดก้อนโอ้โหรถดำเล็ก สี่ล้อเล็ก
จอดทางแขก
อ่ะ
จ้าจ้า
โอ้หน้าคุณคุณแก
เออหน้าคุ้นมากเลย
อ่า
หน้าคุ้นจังเลยปะ
เออหน้าคุณคุณแกใครวะ คุ้นมาก ลูกค้ามารอ มาดูว่าเป็นคันไหน รถในทีมงานแต่ไม่ได้ ก็ไม่ได้เดือดร้อนครับที่ขายเขา มีหลายคัน มี เจ็ด อี คันหนึ่งนะ
ดีกว่าจอดเฉยๆจอดเฉยๆแล้วเขาก็เลยขาย
อืม ปีนี้ไม่วิ่ง
เขาว่าจะวิ่งหินเฉยๆทีแรก
โอ้โห ฝรั่งซิ่งเลย <laughs> ยัง
แซงแซงไอ้บังไปแล้วเมื่อกี้
<laughs> ยังจวด ฝรั่งแซงอินเดีย โอ้
<laughs> แรงแซงอินเดีย
ไม่ไม่ กวนกันเองในไทยเลย ไอ้จุมเจนี่ว่ะ <laughs> มันอยู่แถวนี้เอง
อืม
<laughs> มาไหม หายหนวดไปเลยนะ อ่ะถึงแล้วครับ เอฟ ซี หลายท่านถ้าติดตามทีมงานก็จะรู้นะรถคันไหนเป็นของใคร เดี๋ยวมาดูกันวันนี้รถใคร จอดไหนจอดข้างนอกเลยวะ
เขาเขาไม่เข้าไปจอดข้างในที่จอดเยอะแยะ
ตรงถังขยะนี่วะ
ดีไฟอืม
มาแล้ว
จอดเข้าไปข้างในนู่นก็เลยไปอีก
อืม
ข้างในเลย จอดนู่น
ไม่จอดเนี่ย
เออจอดนี่ก็ได้นั่นแหละ
นี่รถเกี่ยวที่ไปถ่ายทำกันปีนี้นะ
ฝน
ไปเดี๋ยวลงไปดู
ครับเดี๋ยวลงไปกับแม่
มาดูมาดู นี่คูโบต้าซิ่ง เป็นเจ้า F สิบแปด นี่ครับ นี่ ไหนล่ะ ครับผมสวัสดีครับ คุณคุ้นหน้าป๋ามากเลย
ทำไมหน้าคุ้นๆเออเคยเห็นที่ไหน
ครับคุ้นหน้าป๋ามาก <laughs> ครับสวัสดีครับ ไปเยี่ยมไปนะ
อีเธอธุรกิจจรัญย่างมือต้องไตรต้องสะดือสับกรุบ
เสียเยอะ เออ หลายอย่าง
มือรถโจรตีลำประมาณค่ะ
เอ้า ไปดู <laughs> เสี่ยเยี่ยม เออ
ลงมือมือมือเลย
ไอ้ที่ไปที่น้องที่ไอ้ที่ไปยังไงบอก
สีคันสี สีไทยบ่
ที่ไทย
คันสีไทย
อ๋อที่ไทย
คันสีบัตร วิ่งอยู่ทุกปีนะใน นึกนึกใจหายครับ ถ่ายคลิปกันทุกปีครับ นี่ ลองดูครับป๋าลองดู โอ้เสียดายแล้วเนาะ ใจหายเนาะถ่ายทุกปี แต่ถ่ายทุกปี <laughs>
โลพยายามดูเล่นเลย
อ่า
รถเกี่ยว
จบปานเจริญ
รถเกี่ยวกัน
มาดูกัน จะจบหรือเปล่าครับ จะอยู่หรือไปรถเสี่ยเยี่ยมนะคันนี้ F สิบแปด ที่น้องแน็กขึ้นนะ ให้น้องแน็กขึ้นทุกปีนะได้ถ่าย ปีนี้ อ่า ป๋าแกมาจากสุรินทร์นะ มาดูรถครับ นี่เป็นรถทีมงานเราเองนะ
แต่ก็นี่สุสานเจ๊สุสานเลย ฮะ เรื่องเรื่องสุสานเจ๊ อ่าใช่ ตัววิ่งเลย ฮะ เอาเอาเรื่องเขาพูด
ร้อยแปดห้า เป็นเครื่อง เอช โอ ป่ะ
เอามันบ้านเรื่องอะไรเลย ครับ
เป็นเครื่องมาเลยแหละหกสูบเครื่อง F สิบแปด เลย
ครับคอมเอฟไอ
F F ตัวตัวใหม่ตัวหลังเลยตัวโชน่องเนี่ยนะ
อ๋อผมว่าคันซีมัน เค เอ็ม จริงเลย
อ่า
ใช่แล้ว รถจาก จาก
ขุดมาอู้อินตานนะ
ฮะ
อืม
หน่อยเอ๊ะ
อ่ะ ติดแล้ว
ไปนี่
ไว้คนข้าว
เอง
เออ อ่ะนี่แหละก็เลยมี
นี่เอ๊ะแม่บ้านคืออะไร เอ๊ะเอ๊ะมัน ลองดู
<laughs> ไม่กล้าไม่กล้า เอ้ย มาเร็วครับ อันนี้เบรก เบรกชิฟฟี่เลยเนาะ ชิฟฟี่ ข้าวแถวบ้านมาเลย
เมียนมีแต่ปานอ๋อนู่นมันตุ้ยด้วยหนู
<laughs> ข้าวเกี่ยว <laughs> ไล่ คู่ตาซิ่ง
อันนู้นนี่ไอ้ โจ๊ะโจ๊ะ ไอ้ครับนี่
อืม
นี่ครับไล่
อ่าโอเคครับเดี๋ยว มารอดู
ไหนล่ะคน
อยู่ในรถหรือเปล่านู่นมาหาไหม
ปานเข้ามาอร่อยมากเลย เดี๋ยวเก้า ไอ้ไอ้พี่สาม
อ่าโอเคครับผม ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวรอดูนะครับเดี๋ยวรอดู ยังยัง ยังไม่สรุป สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ก่อนนะครับสำหรับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ